สวัสดีครับ เอฟ ซี ก้องคาสโนว่าพาจวดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก้องคาสโนว่าพาจวดก็สิมาจุดบั้งไฟฉลอง หนึ่งหมื่น subscribe นะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดสนามแล้วครับเดี๋ยวจะพามาชมบั้งไฟกันนะครับ มาชมบั้งไฟจุดฉลองของก้องคาสโนว่าพาจวดกันนะครับ โจรพวกโจรรับจ้าง นี่นะครับกับมาฮอดแล้วนะครับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ
ติดติดสี่วันเนาะ
สิเป็นบั้งไฟจุดฉลอง หนึ่งหมื่น subscribe ให้ช่อง YouTube ก้องคาสโนว่าพาจวดนะครับ นำทีมโดยเสือลายนะครับจากเมืองคอว่างนะครับ
พระเอกว่าพระเอก
มือสังหารมือสังหารนะครับนี่ นี่คือมือสังหารนะครับ
สังหาร โอ้ย
ครับเป็นมือสังหารที่ตกแต่งบั้งไฟบั้งนี้นะครับนี่นะครับ ครับ สำหรับทีมงานก้องคาสโนว่ามือนี้ก็น่าจะได้จุดคิวที่สิบสองนะครับ บั้งไฟ ฉลอง หนึ่งหมื่น subscribe
อย่างว่าจอด
ไก่ยังบ่ไปใส่หนวดนี่ เป็นหยังคือจังจ้องกันมา มัน
เดี๋ยวเจ้าก็หลงเดี๋ยวเจ้าก็หลงส่วน
เลย ผู้ใดได้ขายวะ
ผู้ใดได้ขายบาท ที่ตะกระดาษเหลี่ยม
นี่นะครับ นครดงบังนะครับบังแรก ครับนครดงบังนี่ครับ นครดงบังครับ นี่ นี่ก็ก้องคาสโนวานะครับนี่ครับก้องคาสโนวา บั้งไฟรีโมทนะครับ แล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้วแต่เงินฝากนะครับ บั้งที่สามทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเอ้ยจางโยธาจางโยธา จางโยธานะครับนี่ครับบั้งที่สาม นะครับทีมงานสางโยธามือนี้ มือแรกถอดเร็วออนมือสอง นางพอดีข้อหยุดมือนี้น่าจะสมบูรณ์แบบนะครับมือนี้ต้องนำเงินกลับบ้านหน่อยเนาะ มือนี้บ่เจ้านะครับมือนี้ต้องกินอย่างเดียวนะครับเราทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทีมงานเทียบนพรัตน์นะครับแมนบนี่ ครับเทียบนพรัตน์นะครับอันนี้ โอ้หางออกแสงเลยนะครับบาง เทียบนพรัตน์ อันนี้เก่งเจริญนะครับเก่งเจริญหัวสีแดง หัวสีแดงนะครับเก่งเจริญเมื่อวานสี่แปดวันนี้ห้าแปดสบายครับเลทรับมาเยอะแล้ววันนี้
สบายมากครับ
สบายมากครับ
ขันว่าไร
รัดใหม่บ้างแรก
ไม่
อันนี้ปอธนวัฒน์ครับปอธนวัฒน์ ชื่ออะไรครับ ฮะ ชื่อสีนะครับสำหรับปอธนวัฒน์นะครับโอ้มาเที่ยวเขมร หางแมงงอดตัวนี่ ครับชื่อสีนะครับสำหรับทีมงาน ปอธนวัฒน์ จากโนนคูนนะครับ อันนี้ทีมงานอะไรครับ กุ้งอีสานครับผมโอ้โหคุณยายยังไงครับ นอนฝันดีไหมครับ ฝันดีนะครับ ฝันดีนะครับโอ้ เรื่องหางบ่ต้องสืบนะครับสำหรับทีมงานนี้นะครับ บอครับถ่ายวิดีโอครับ ถ่ายวิดีโอ นี่นะครับทีมงานกุ้งอีสานนะครับหางนี่ที่แรกว่ากล่องคาเซียวมาใส่นะครับ ยานหางงามผวดผสมบังไฟนะครับเลยบอใส่ บ่มีครับบ่มี มีอยู่แล้วอยู่รถพุ่น อันนี้ก็ได้เป็นทีมงานโชคประเสริฐนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดของเรานะครับผม เป็นไงครับเทียบกี่ตนพอลูกพอเมียครบยัง ครบแล้วนะครับเนาะ ขาวดีป่ะครับขาวดีกว่าเก่าป่ะ ขาวอวบกว่าเก่านะครับนี่นะครับทีมงาน
อย่าถามกูนะ มึงอย่าถามกูนะ
นี่นะครับทีมงาน โชคประเสริฐ
มื้อเช้านี่ลูกไป ยามม่องตีสามนั่นพอปลดแล้วเจ็ดโมงครึ่ง ต่อปากนี่
นี่น่าจะเป็นทีมงาน ชัยเจริญ
นี่ตะไบไม่หอยต้อย
ชัยเจริญป่ะครับนี่คิวไหนครับ คิวสิบเอ็ดชัยเจริญนะครับผม นี่นะครับคิวที่สิบเอ็ดทีมงานชัยเจริญ ครับ อันนี้ยังครับนี่จันดีป่ะนี่ ของไผ่บ้างนี่อ้วนแม่สอดโอ้อ้วนแม่สอดนะครับ อันนี้อ้วนแม่สอดนะครับ อ้วนแม่สอด อ้วนแม่สอดหัวแดง หัวแดงนะครับมื้อนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมงานเขยวังหินนะครับเขยวังหิน เอาเลยครับเอาเลย โอ้ยห่างจากโลกขึ้นหนาเลย
ทางผู้รับผิดชอบเรื่องปัจจัยของทีมงานทำเอียดนะครับมา
เขยวังหินนะครับ
เจรจาก่อนเลยนะครับ
คิวไหนตั้ม
มาก่อนเลยทีมงานสามอันตรายขยับครับ
คิวไหน สุดท้าย
สามอันตราย
บังไฟลูกเมียหน่อยนะครับ
ปัจจัยของทัพแอดมาก่อนครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมงานสามอันตราย นี่นะครับสามอันตราย นี่นะครับโลโก้ของแท้นะครับสามอันตรายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจันดีเบิกฟ้า จันดีคิวไหนครับจันดี คิวแปดนะครับสำหรับทีมงานจันดีนะครับนี่ครับ จันดีนะครับ นี่นะครับ ครับผม สำหรับบนฐานบังแรกนะครับทีมงานทำแอดนะครับนี่ครับทำแอดนะครับบังแรกนะครับ ครับทำแอดนะครับกำลังขึ้นฐานนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับสนามช่องสงำอาเซียน วันนี้รู้สึกว่าฝนลิ้นนะครับฝนลิ้นนะครับตอนนี้ฝนลิ้นนะครับ บรรยากาศนะครับมีหมอกนะครับฝนกับลิ้นนะครับนี่ครับ หมอกหลายพอสมควรนะครับฝนลิ้นนะครับนี่ครับ บรรยากาศสนาม นี่นะครับ
ประธานอสมบ่ได้มาเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งกันเอาเด้ออสม อบรมมือที่สามนะครับมื้อนี้ เป็นมือสุดท้าย
คิวสิบสอง นี่นะครับกรรมการครับซี่หมองคนราศีนะครับผมได้นอนป่ะครับกลางคืน
บ่เด็กนอนเด็ก
นอนเด็กนะครับนอนเด็ก
ทางทีมงานของ
ไอ้กะทินะครับ
สามอันตรายครับขยับเลยนะครับ
กรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับ
ขยับเลยเอาแบบเร่งด่วนมือนี้
ฟันธงมันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์เบิ่งแหละครับมันนี้
อ่ะมือนี้สูสีครับมือนี้
สูสี
สูสีแล้วแต่ผู้เขาคือครับ
มากแห้งบางบางมากแห้งบางไหนครับมากแห้ง
เนาะเนาะเนาะ
อ่า พี่น้องที่พ่ท่านได้ ที่พ่ท่านได้กินข้าวเที่ยงนะครับ
อ่า
อ่าอดไว้ข้าวเดียวนะครับรอให้คิวสามจุดแล้วนะครับ
ครับผม
ข้าวเที่ยงนะครับ
เอาเทียง
อาหารเที่ยง
ครับผมโอเค
คิวสามนะครับ
ครับผม
เออ